อ๋อเพิ่งเปิดถ้าเดือนหน้าสิบสี่นะคะหนึ่งปี
หนึ่งปี
สิบสี่กุมภา <laughs> พอหนูเปิดเดือนกุมภาสิบสี่กุมภาเลยค่ะ
อืม อืม นักท่องเที่ยวส่วนมากเป็นฝรั่งนะฮะ
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวเมื่อก่อนของหนูเป็นฝรั่งค่ะแต่ตั้งแต่โควิดมาเขาปิดประเทศก็ไม่ได้
อืม ไม่นั่นเลย
ค่ะสามารถจะกลายเป็นคนไทย
คนไทยมีแต่คนไทย
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเราทำบ้านพักก็ทำมานานแล้ว
ค่ะประมาณสี่ปีถึงสี่ปีถึงแล้วค่ะ
สี่ปี
ค่ะ
โอ้กาแฟ แล้วไปเรียนที่ไหนฮะ
อ๋อร้านกาแฟนี่หนูซื้อเครื่องมานะคะหนูซื้อเครื่องมาแล้วเขาก็สอนค่ะเขา
แล้วเขาก็สอน เขาก็สอนให้เลย
เขาสอนวันหนึ่ง <laughs> แล้วเขาก็มีคู่มือให้นะคะ
สอนวันหนึ่ง อ๋อ
วันเดียวอะ
แล้วใช้มันกาแฟของเขา
ค่ะของบริษัทเขาเลยค่ะ
อืม ก็ซื้อแฟรนไชส์มา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม โอเค
เมื่อก่อนนี่หนูอยู่เมืองนอกนะคะหนูได้แฟนต่างชาติค่ะหนูไปไปมามา
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วพวกนี้หนูก็ไม่คิดหนูก็เพราะแต่หนูคิดว่าครั้งหนึ่งชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน
อืม
เราอาจจะเลิกกันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเก็บเงินที่เขาให้มาแล้วหนูไปอยู่เมืองนอกที่อยู่กับแม่แฟนเขาก็ให้อย่างเงี้ยนะคะหนูก็เก็บ
ไปที่ประเทศไหนครับ
สิงคโปร์ค่ะ
อ๋อแฟนเป็นคนสิงคโปร์
หนูได้แฟน ใช่ค่ะ
เอ้า
นี่หนูทำแค่บ้านข้างล่างนะคะหนูทำบ้าน
อืม
แล้วก็หลังๆมาหนูก็แอบทำอันนี้หลังๆมาเขาก็ไม่มาแล้วเนาะหนูก็บินกลับมาคนเดียว จนแบบพอหนูทำเนี่ยหนูเพิ่งรู้นะคะว่าเขาไปแต่งงานกับผู้หญิงเวียดนามแล้วมีลูกด้วยกัน แล้วแต่ปีที่แล้วเขาก็ยังทักมาแต่เขาคิดว่าเราไม่รู้เนาะเราพอเราโหลด
อืม
WeChat นะคะแล้วเรามาเจอแล้วเราก็เลยบอกอ๋อคุณมีครอบครัวแล้วเนาะแบบเขาก็ตกใจแบบรู้ได้ไงอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็บอกเออขอโทษนะอะไรเงี้ยคือความรู้สึกก็หายไปแต่ว่าอ๋อไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
อ๋อ แล้วเรา
ก็แบบชีวิตเนาะมันมันต้องแบบคือพอเราจับได้ครั้งหนึ่งเงี้ยครั้งต่อไปมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ เขาก็คงคิดนะคนดอยมันโง่อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะว่าเขาพูดไทยเก่งมากเลยนะคะเขาเป็นผู้ชายที่พูดไทยแต่พ่อแม่เขาจะพูดไม่ได้เมื่อก่อนหนูสื่อสารหนูไปใหม่ๆหนูสื่อสารกันนี่หนูใช้ภาษามือกับแม่เขา
อ๋อเหรอ อ๋อ
พออยู่นานนานนานก็ก็เริ่มรู้ภาษาจีนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย เพราะบ้านเรามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะว่าลุงเรนาโตที่ข้างล่างเนี่ยค่ะหมู่บ้านเนี่ยนะเขาทำไกด์อยู่แล้วนะคะเขาพาเดินเที่ยวป่าล่องแพอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วหนู
เราก็เห็นนะมีนักท่องเที่ยวมาบ้านเราตลอด
ใช่นักท่องเที่ยวใช่เขามาตลอดเลยแล้วก็แบบ
แต่ไม่มีกาแฟ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยกาแฟนี่ไม่มีจนแบบว่าฝรั่งเนาะเขาเขาบอกว่าทำไมไม่ขายกาแฟด้วยอย่างอย่างน้อยเรามาพักคุณก็จะได้ขายกาแฟอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อไกลหนูก็เลย ทำขึ้นมา <laughs> แต่หมดหมดเยอะก็ร้านกาแฟเยอะนะคะ
อื ม หลายอืมสวยสุด
พอทำเสร็จนี่โควิดมานี่เงินมันก็ไปที่เราเกส
<laughs>
เพราะเราไม่ได้ไปสิงคโปร์แล้วนะคะ
อ๋อ
ที่จะเป็นหนูเป็นคนที่ผักนี่เราปลูกเองเนาะ
อ๋อ
แบบผักนี่จะไม่ใส่สารอะไรเลยนะเพราะว่า
ไปนอน น่ากลัว
สังเกตสลัดที่หนูปลูกนะคะ
ไปนอนแบบว่าของเลยนะที่บอกน้อง
แล้วหนูไปซื้อที่ตลาดแล้วหนูมาเทียบแต่ของหนูจะออกแบบหวานไม่ขมแต่ตลาดนี่สวยจริงแต่มันจะขมนะคะใช่ค่ะเพราะเราก็เลยอ๋อทำไมเรามีพื้นที่เราไม่ปลูกเรากินเองเวลาลูกค้ามาเราก็ให้ลูกค้ากินเขาก็จะได้สบายใจเนาะแบบเราก็กินลูกค้าก็กินแบบ
ของ อืม
ออร์แกนิกอะไม่มีสารเราไม่พ่นอะไรเลยค่ะ
คือ